ที่ประเทศตุรกีการเลือกตั้งรอบสองออกมาแล้วนะคะ ก็คือประธานาธิบดีรีเซป เทย์ยิป เออร์โดกันได้ไปต่อ ก็เป็นผู้นำสายอนุรักษ์นิยมนะคะ ที่นำให้เกิดชัยชนะในการเลือกตั้งรอบที่สองเฉือนเอาชนะผู้นำพรรคฝ่ายค้านที่พยายามที่จะระบุว่าต้องการนำตุรกีเข้าสู่สมัยใหม่ แต่ในสุนทรพจน์ประกาศชัยชนะประธานาธิบดีเออร์โดกันก็บอกกับประชาชนว่านี่คือชัยชนะของประชาชนตุรกีทั้ง แปดสิบห้า ล้านคน และเป็นชัยชนะของประชาธิปไตย รวมถึงจะสร้างให้ตุรกีเป็นประเทศแห่งศตวรรษด้วยค่ะ
Seviyoruz, seviyoruz. Söyleyelim şimdi.
ประชาชนที่สนับสนุนรีเซป เทย์ยิป โอโดกันต่างรวมตัวกันบริเวณด้านหน้าทำเนียบประธานาธิบดีที่กรุงอังการาค่ะ บรรยากาศเต็มไปด้วยความยินดีกับชัยชนะหลังการเลือกตั้ง บางคนตะโกนว่าขอบคุณที่อิสลามเป็นฝ่ายชนะ เออร์โดกันกล่าวบนเวทีว่านี่คือชัยชนะของประชาชนแปดสิบห้า
Güçlü bir ekonomi
ล้านคน
yönetimini bu iki kavramın üzerine kuracağız. Milletimizin bize verdiği sorumluluğun gereği olarak kimseye kırgın, küskün, kızgın, öfkeli değiliz. Artık seçim dönemine dair tüm tartışmaları ve çekişmeleri bir kenara bırakarak milli hedeflerimiz, milli hayallerimiz etrafında birleşme, bütünleşme vaktidir.
แต่ว่าอีกด้านค่ะผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยนะคะ เคมาล คิลิชดาโรกลู กลับมีเสียงต่อต้านอย่างเห็นได้ชัด และบอกกับผู้สนับสนุนของเขาว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่เป็นธรรม
Sizlerden bir ricam var. Kendiniz için, evlatlarımız için, emeklilerimiz için, analarımız, babalarımız için, çiftçi, esnaf kardeşlerimiz için demokrasi mücadelesi sürdürmeye destek verin. Son yılların en adil olmayan seçim sürecini yaşadık. Devletin bütün imkanları bir siyasi partiye seferber edildi. Bir adamın ayakları altına serildi.
แต่ผู้นำฝ่ายค้านก็ไม่ได้คัดค้านผลการเลือกตั้งนะคะ ผลที่ออกมาอย่างเป็นทางการระบุว่าผู้นำฝ่ายค้านได้ไป สี่สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เออร์โดกันได้ไป ห้าสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความแบ่งแยกทางความคิดของประชาชนตุรกีออกเป็นสองขั้วอย่างชัดเจนค่ะ การเลือกตั้งของตุรกีครั้งนี้ก็ถูกจับตามองในระดับโลกนะคะ จากผลการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นวันเดียวกับที่ไทยก็จัดการเลือกตั้ง ผลการเลือกตั้งในวันนั้นชนะกันไม่ขาดนะคะ ไม่มีฝ่ายใดได้คะแนนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยนำมาสู่การเลือกตั้งรอบสองในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมก็คือเมื่อวานนี้ และผลออกมาก็คือประธานาธิบดีเออร์โดกันก็จะได้ทำหน้าที่ต่อไป และก็จะได้เป็นผู้นำที่ครองประเทศยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี ประธานาธิบดีเออร์โดกันมีแนวคิดใน ในแนวทางอนุรักษ์นิยม พยายามที่จะใช้ศาสนาในการบริหารประเทศนะคะ ไม่เห็นด้วยกับกลุ่ม แอล จี บี ที และแสดงความไม่พอใจต้องการปราบปรามกับกลุ่มติดอาวุธชาวเคิร์ด ขณะที่ผู้สมัครฝ่ายค้านก็พยายามนำเสนอแนวทางที่ทันสมัยและเข้าสู่โลกตะวันตกมากกว่า พร้อมๆกับอิงกับนาโต้มากกว่าประธานาธิบดีเออร์โดกันค่ะ จากนี้ไปก็คงจะเป็นความท้าทายสำหรับผู้นำตุรกีในการบริหารประเทศต่อไป ที่ย้ำว่าจะต้องแก้ปัญหาเงินเฟ้อ เขาย้ำด้วยนะคะในการประกาศชัยชนะว่า วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ก็เป็นวันที่ตรงกับวันสุลต่านออตโตมันประกาศชัยชนะเหนือกรุงคอนสแตนติโนเปิล ก็คือวันที่ประกาศความยิ่งใหญ่ของตุรกีครบรอบ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ปีแล้วค่ะ เออร์โดกันอยู่ในตำแหน่งมา ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ เขาโทษสื่อตะวันตกว่าพยายามโฆษณาชวนเชื่อเพื่อให้เขาแพ้การเลือกตั้ง และระบุว่าสื่อตะวันตกนั่นแหละเป็นฝ่ายที่แพ้ ที่พยายามตีพิมพ์บทความเพื่อทำลายเขา ที อาร์ ที World สำนักข่าวสื่อสาธารณะของตุรกี รายงานการรายงานของสื่อตะวันตกค่ะ โดยก็ระบุว่า นิวยอร์กไทมส์พาดหัวอธิบายว่าเออร์โดกันก็คือนักการเมืองที่เป็นผู้นำสูงสุดมา ยี่สิบ ปี และชนะการเลือกตั้งท่ามกลางความท้าทาย Wall Street Journal รายงานว่าผู้นำของตุรกีที่อยู่ในตำแหน่งนานที่สุด เอาชนะผู้ท้าชิงในการเลือกตั้งรอบสอง Washington Post รายงานสุนทรพจน์ของเออร์โดกัน ว่าประธานาธิบดีที่อยู่ในตำแหน่งชนะคู่ท้าชิงที่สนับสนุนโดยขบวนการแนวร่วมพรรคฝ่ายค้าน Politico สื่ออีกสำนักของอเมริกันรายงานว่าเออร์โดกันชนะอีกแล้ว และจะอยู่ต่อหลังจากครองตำแหน่งมา ยี่สิบ ปี ให้คำมั่นว่าจะสร้างศตวรรษสำหรับประเทศ และย้ำว่าการครองอำนาจของเออร์โดกันจะกำหนดแนวทางการเมืองในภูมิภาค และไปไกลกว่านั้น ขณะที่ผู้นำหลายๆประเทศแสดงความยินดีกับประธานาธิบดีตุรกีนะคะ ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐทวิตข้อความว่า ขอให้มองไปข้างหน้าเพื่อทำงานร่วมกันในฐานะพันธมิตรนาโต้และคุยกันระดับทวิภาคี และรับมือความท้าทายระดับโลกไปด้วยกัน ขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียออกแถลงการขอบคุณที่เออร์โดกันช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ที่เป็นมิตรระหว่างรัสเซียและตุรกี และแสดงความพร้อมที่จะคุยกันอย่างสร้างสรรค์ต่อไป ทั้งระดับทวิภาคีและระดับระหว่างประเทศค่ะ ชัยชนะในครั้งนี้ก็หมายความว่าเออร์โดกันวัย หกสิบเก้า ปี จะเป็นผู้นำตุรกีต่อไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ค่ะ